ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ป้ายหน้าถึงตาผม รถถังตั้งเป้าเข้าชิงซุปเปอร์เล็ก แย่งเข็มขัดคิกบ็อกซิ่ง ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง แอท พี เค สอง สี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สองสี่ รถถังจิตรเมืองนนท์ขอจองตำแหน่งผู้ท้าชิงแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทคนต่อไป ตั้งใจแย่งเข็มขัดซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้า The Iron Man รถถังจิตรเมืองนนท์เครื่องแรงไม่มีสะดุดเอาชนะจีตัวยีปู นักชกจากเมืองจีนไปอย่างขาดลอย โดยกติกาคิกบ็อกซิ่งพิกัดเฉพาะ หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดห้า ปอนด์ในศึก ONE Fight Night หก เมื่อวันเสาร์ที่ สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมา ประกาศกร้าวขอเป็นผู้ท้าชิงบัลลังก์คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์คนต่อไป รถถังได้กลับมาลุยเส้นทางคิกบ็อกซิ่งอีกครั้ง หลังจากป้องกันตำแหน่งแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวทครั้งที่ สี่ จากโจเซฟลาซิลี่ได้สำเร็จเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกห้า แม้รถถังต้องเปลี่ยนคู่ชกกระทันหันก่อนการแข่งขัน โดยแต่เดิมถูกวางตัวให้เจอกับแดเนียลพูเอตัส ซึ่งภายหลังส้มหล่นกลายเป็นคู่ชิงเข็มขัดคิกบ็อกซิ่งกับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าแต่นั่นไม่ใช่ปัญหาของเจ้าของฉายา The Iron Man ที่สามารถปรับเปลี่ยนแผนการชกได้เสมอ ไม่ว่าต้องเจอกับคู่แข่งคนไหน และเขาก็ไม่ทำให้แฟนๆที่ซื้อตั๋วเข้ามารอชมใน Impact Arena เมืองทองธานีต้องผิดหวัง เมื่อสิ้นสุดเสียงระฆังรถถังก็ไม่รีรอประเคนอาวุธใส่จีตัวหมดคลังแสง ทั้งหมัดเท้าและเข่าลอย ตามสไตล์บู๊แหลก เรียกเสียงเชียร์ของผู้ชมในฮอลล์ตลอดทั้งสามยก ไม่มีเงียบแม้แต่นาทีเดียว แต่ฝ่ายจีตัวแม้จะมีแผลแตกเลือดอาบเต็มหน้า ก็ยืนสู้ได้จนครบยก สุดท้ายรถถังเอาชนะไปอย่างขาดลอยตามคาด ในไฟต์นี้ผมมาชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งก็ต้องโชว์ในรูปแบบคิกบ็อกซิ่งครับ ถ้ามาแบบมวยไทยเต็มร้อยอาจจะเสียเปรียบคู่แข่งนะครับ ซึ่งบางจังหวะที่ผมอัดคู่ต่อสู้แล้วเขาไม่น็อก เขาจะพยายามเอาตัวรอดไปให้ได้ ผมก็ไม่สามารถไปเร่งอะไรได้มากครับ เพราะผมจะเหนื่อยเอง ยังไงก็ต้องเผื่อแรงเอาไว้ยกอื่นด้วยครับ ศึกในครั้งนี้รถถังก็ออกมายอมรับถึงความกดดันและความตื่นเต้นที่มากกว่าไฟต์ไหนๆที่ผ่านมา ไม่ใช่แค่ต้องมาชกในกติกาคิกบ็อกซิ่ง แต่เป็นเพราะการได้กลับมาสู้ต่อหน้าครอบครัวและแฟนมวยชาวไทยที่มาให้กำลังใจกันแน่นฮอลล์ ได้มาชกที่เมืองไทยผมตื่นเต้นมากครับ ผมกดดันมากเลย ไปชกต่างประเทศมาทั่วโลกไม่กดดันเท่าวันนี้เลยครับ แต่ผมดีใจมากๆครับ ที่ได้มาชกท่ามกลางแฟนมวยชาวไทยทุกคน ต้องขอขอบคุณทุกๆคนที่มาเชียร์ผมในวันนี้ ผมรู้สึกเป็นเกียรติมากครับ การลุยเส้นทางคิกบ็อกซิ่งของรถถังเป็นไปอย่างราบรื่น และตามแผนที่วางไว้ นั่นคือการล่าเข็มขัดเส้นที่สองในสายคิกบ็อกซิ่งมาเก็บไว้ในคอลเลกชันส่วนตัว ซึ่งชัยชนะครั้งนี้ทำให้รถถังเดินเข้าใกล้เป้าหมายไปอีกก้าว แต่อย่างไรก็ตามรถถังก็เล็งถึงไฟต์ต่อไป โดยหวังที่จะขึ้นไปชิงเข็มขัดกับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าแชมป์โลกป้ายแดงที่เพิ่งคว้าแชมป์โลกมาหมาดๆในอีเวนต์เดียวกัน และส่งสารสั้นๆถึงแชมป์คนใหม่ โดยขอจองตำแหน่งผู้ท้าชิงบัลลังก์คนต่อไป พอถึงแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทหวังว่าป้ายหน้าจะเป็นผมที่ไปท้าชิงตำแหน่งกับคุณ และตอนนี้เราก็ได้ทราบแล้วว่าเป้าหมายของรถถังไม่ใช่ใครที่ไหนนอกจากยอดมวยบุรีรัมย์ซุปเปอร์เล็ก ที่เพิ่งนั่งแท่นแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทคนใหม่ป้ายแดงไปสดๆร้อนๆ ซึ่งอาจเป็นไปได้ว่าทั้งคู่จะได้เจอกันในอนาคต และจะเป็นอีกหนึ่งไฟต์ในฝันที่แฟนมวยตั้งตารอคอย